ท่านรองพินิจก็ไปบันทึกภาพนะครับร่วมกับนางรำนะครับบริเวณพิธีการของเราซึ่งนั่งได้เลยนะครับเนื่องจากเมื่อคืนนี้เทศบาลนครอุดรธานีได้มีการทำความสะอาดบริเวณถนนและลานด้านหน้าศาลเทพารักษ์และสำหรับคุณแม่คุณพ่อที่อาจจะไม่สะดวกนั่งกับพื้นในช่วงของพิธีสงฆ์นะครับเรามีเก้าอี้จัดเตรียมไว้นะครับบริเวณด้านในสุดเลยของเต็นท์นะครับ
นะคะจะเข้าสู่พิธีสงฆ์ค่ะ ซึ่งในพิธีสงฆ์นะคะจะมีการเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์9รูปด้วยกันค่ะ ซึ่งได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดโพธิสมภร5รูป และจากวัดมัชฌิมวาส4รูปค่ะ หลังจากที่เสร็จพิธีสงฆ์แล้วนะคะ จะเข้าสู่พิธีบวงสรวงเทวดา ถวายพวงมาลัยแด่องค์เทพารักษ์ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีรำบวงสรวงองค์เทพเทพารักษ์นะคะ ซึ่งนางรำจะรำทั้งหมด3รอบด้วยกันค่ะ
รมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ติสิทธิยาสัพพโรควินาสายปริตังพรูทมังคะรัง
วิตวานเมตังสเมตังบาทัน ตา อวิกิตจิตาปริตังพนัน ตุ สัพเพกาเมจรูเป
สนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัม
พร้อมแล้ว เข้าสู่พิธีการรำบวงสรวงศาลเทพรักษ์ประจำปี 2567 ได้ณบัดนี้ขอเชิญครับ นะโมตัสสะภะคะวะ โตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าขอน้อมกราบไหว้องค์เอกสัพพัญญู พระบรมครูสอนโลกโลกากว้าง สัตว์ทั้งปวงอาศัยสนไต่ห่มโพสี พระมุนีตรัสสอนบอกทางแสดงสี่ ในคัมภีร์เก่าไว้มีใจความสามอยู่อย่าง เว้นจากความชั่วหายให้เฮ้าสร้างตั้งแต่ดี มีสติเทียงมั่นบ่ไหววันนำไผ ทำจิตใจบริสุทธิ์ดุจดังคำในเบา นี่เป็นคำสอนเจ้าองค์พุทโธได้ตรัสสั่ง ร่วมทุกอย่างไว้สามข้อนี้พระองค์สี่บอกทางพี่น้องเอ๋ย
สาธุการวันไหว พระผู้ไทยพระเจ้า ผู้เนาหออาจอ้างแนวเนื้อนอพระวง องค์เทพารักษ์เอ๋ย สื่อเสียงดังโป่งโป่ง ฟ้าทรงมาปกป่า เป็นเทพารักษ์มิ่งเมืองในเฟืองฟู หลานลือลุงในเที่ยวก้องประนมก่อนเศร้าคำเป็นประจำทุกเมื่อยามผ่านผ่านทาง ว่าสาธุเด้อ สาธุเด้อ องค์เทพารักษ์อย่าได้ป่าลาง ให้มาช่วยน้องห้วยมน กำจัดให้หายโจร ผู้สุคน แต่วัน นี้ ผู้สุคน แต่วัน นี้
รอบสุดท้ายกันแล้วนะครับ
มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชา เทพเทพารักษ์ ช่วยนำชักดวงวิญญาณ ช่วยนำชักดวงวิญญาณ
เราตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ในการทำบุญด้วยการมารำถวายในวันนี้ ขอให้ทุกท่านจงเป็นบุคคลที่มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ปราศจากสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพเคราะห์
ความผู้เชี่ยวชาญสุขีที่มานพันอำไพ ตรงความทั้งใจไร ขอเทพไทยได้สู่พระองค์ขอเทพไทยได้สู่พระองค์ ประเทศช่วยกระจายให้ ขาดใจหายตรง ลูกหลานใจรื่นรมสุขาพิรมทั้งกายใจสุขาพิรมทั้งกาย ประเทศช่วยกระจายผู้ประใด ดังใจปองคิดเงินให้ได้เงินถ้าคิดทองให้ได้ทองถ้าคิดทองให้ได้ทอง ที่และทองได้สามัคคี ที่และทองได้สามัคคีพระราชินีชีวิตยืนยาว ลูกหลานชาวอุดรขอพระพรนมัสการขอกระโดนนมัสการ
จะ เอารอบที่สองเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาเนี้ย เอามาซอยกันสร้างเมืองอุดรในเฮืองหงฝูงพะลุงแม่ป่าค่อยทาดอกโมเฮานี่แหละครับเนาะ มันสิท่วมสิแรงขาดแวงบ่สมบูรณ์ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยถิ่ม เอาความดีเป็นหลิมสลักใจไว้คงที่สามัคคียึดไว้ บ่ไล่ถิ่มดอกหีดคอง ผู้ที่ว่าเมืองอุดรแรงอยากจูงแขนเจ้ามาเบิ่งเด้ ของดียังโจโก จักสิแรงอยู่หม่องใด อาโมน
อุดรเมืองเฮามีพงมีเผามีเจ้ เศรษฐกิจเรื่องรองบ่มีเจ้าของเจ้าอยู่ เจ้าพ่อเทพรักษ์ให้มาเป็นหลักค้ำชู บ้านเมืองน่าอยู่เป็นแรงเรียนรู้ โอ้ยได้นายสายลมพรอุดรธานีเมืองหากินปีขอรับมือนี้ขออยู่ ลูกศิษย์ทองถอยดินเหนือดินน้ำเหนือดินเมืองทางหายไฟแรงอีกนั่นเดินอีกทั้งดินมาแข่ง มาแข่งแข่งขันกับกันลงมาแข่งแข่งขันกับกันลงจำทำอยู่ป่ามาอยู่สวยสู้จันทูรู้เทพรักษ์รักอิงจันทูรู้เทพรักษ์รักอิงเป็นที่พิงละเล่นในสูงเย็นไปเนื้อไปเมื่อนาเทพาจุงจองไปเมื่อนาเทพาจุงจองของเอียงกะได้ให้ให้บ่มี สุขมือนี้มือไม่ให้เข็นสุขมือนี้มือไม่ให้เข็นเกียรติหมู่รักละพันของเงินก็มาผ่อนของเงินก็มาสอน ของ คนโล กัน
สวยมากเลยนะครับ เหมือนนางนกกระยางขาว กำลังล่ำเนี่ย ศาลเทพารักษ์ นะศาลเทพารักษ์นี่เป็นหนึ่ง ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นที่เคารพสักการะบูชากราบไหว้ รอบหนึ่งผ่านไปรอบสองก็กำลังจะผ่านไป เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านยืนก่อนนะครับยืนก่อนนะยืนตัวตรงก่อนแล้วก็เอามาลัยที่อยู่ในมือนะครับขออนุญาตได้ตั้งจิตอธิษฐานอธิษฐานตามนะครับตั้งใจ เบื้องหน้าเราเป็นองค์ศาลเทพารักษ์ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอุดรธานีวันนี้ทุกท่านตั้งใจจริงๆนะครับประนมมือ อธิษฐานนะครับ อธิษฐาน